มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มานั่งห้างบนต้นไม้ยิงปลาบริเวณรอบคลองนะครับ พอดีวันนี้อากาศครึ้มๆ นะครับ ผมคิดว่าปลาน่าจะขึ้นดีนะครับ ก็พาเพื่อนๆ มาชมด้วยนะครับ เพราะว่าดูคนเดียวยิงคนเดียวไม่สนุกนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ ได้ชมไปพร้อมกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม เดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มปลาก่อน โอ้ย ไม่โดน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พลาดอีกแล้วทุกคน โอ้โห เสียดายมาก ไม่โดนอีกแล้ว เอ้า โดนแล้วครับ เฮ้ย มาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้ โอ้ย หลังจากที่ไม่โดนหลายนัด โอ้โห โอ้โห วิ่งไปแล้ว มาเป็นฝูงเลย โอ้โห เลือกตัวใหญ่ฮะเมื่อกี้ เอาละ ติดหญ้าครับ ติดหญ้า เดี๋ยวปล่อยมันก่อน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ นี่ครับผมได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้โห มาแล้วครับ หลังจากที่ยิงผิดไปหลายนัดครับ โอ้โห มาแล้ว big size ด้วยครับผม ดู big size เลย ดูครับ โอ้โห เกือบไม่โดนครับผม นี่ เต็มเครื่องเลยแบบนี้ โอ้โห ดูครับ big size ให้นิล โอ้โห ไซส์สวย เต็มเครื่อง มาอีกแล้วครับ โอ้โห ขาด หงายท้องเลย โอ้โห ลูกดอกเราขาด โอ้โห เสียดายมาก เตรียมลูกดอกมาดอกเดียวด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห พลาดไปแล้ว นั่นๆๆ เห็นไหมทุกคน ทุกคน นี่ๆ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห เสียดายอะ เตรียมลูกดอกมาดอกเดียวด้วยครับ ยังอยู่เลยเนี่ย ดูฮะ ดูครับ โอ้โห แล้วไม่ไปไหนด้วย โอ้โห เอาไงดี เสียดายมาก โอ้โห ดูครับ ไปแล้ว โอ้โห พลาดเลยงานนี้ โอเคครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าลูกดอกเรามีแค่ลูกเดียวด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับ ประมาณโลครึ่งนะฮะ ใหญ่มากนะครับผม ดูเทียบกับฝ่ามือผมนะฮะ โอ้โห เสียดายมากเลย ตัวล่าสุดแบบตัวใหญ่มากนะครับ ตาแบบตาใหญ่มาก โอ้โห เสียดายจริง ๆ แบบว่าลูกดอกเรามันหลุดนะครับ เพราะว่าผมรีบเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าขาดนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะไปหาลูกดอกมาเพิ่มใหม่นะครับ แล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้เนี่ย โอ้โห เสียดายมากเลยฮะ โอ้โห แบบว่าลน ลนฮะ ครีเอเตอร์มือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม เต็มเครื่อง นี่ เต็มเครื่องไหมทุกคน โอ้โห